せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่หกสิบ แม้ว่าระหว่างทางกลับบ้าน ไปลั่วเจิงได้คิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆนานาที่อาจเกิดขึ้น ก็ยังนึกไม่ถึงว่าพอก้าวเข้าประตูจวนมาจะได้ทราบความจริงที่ทำให้คนไม่อาจยอมรับเช่นนี้จากปากของท่านย่าเสียได้ หูหยินผู้เฒ่าไปจับมือไปลั่วเจิงแน่น กล่าวด้วยใบหน้าโศกเศร้าว่า ย่ากับท่านน้าของเจ้าต่างก็ไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง แต่ทางแนวหน้าแจ้งข่าวมาประมาณครึ่งเดือนก่อนว่าท่านพ่อของเจ้านำพาทหารห้าพันนายไปทำศึกกับกองทัพตงอูที่ชายแดน ผลคือสงครามที่เดิมทีควรได้โบกธงแห่งชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ทหารห้าพันนายยังบาดเจ็บล้มตายอย่างอนาถ สิ่งที่ทำให้คนยอมรับไม่ได้คือหลังจากศึกครั้งนี้จบลง ท่านพ่อของเจ้ากลับหายตัวไปอย่างน่าประหลาด ในที่เกิดเหตุไม่เจอทั้งคน ไม่เจอทั้งศพ ในบรรดาทหารห้าพันนาย มีผู้รอดชีวิตอยู่สองสามคน เมื่อกลับมาถึงก็บอกว่าท่านพ่อของเจ้าแอบร่วมมือกับตงอูมานานแล้ว เหตุที่แคว้นตาชีพ่ายแพ้อย่างแสนสาหัสในศึกครั้งนี้ล้วนเป็นเพราะท่านพ่อของเจ้าก่อกวนจากภายใน จุดประสงค์คือฉวยโอกาสลดทอนกำลังทหารของแคว้นตาชีจะได้สะดวกต่อการช่วยเหลือตงอูกับเป่ยเย่รุกรานแผ่นดินของเราในภายภาคหน้า นี่มันเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆ โกหกเหลวไหลทั้งสิ้น ไปลั่วเจิงตบโต๊ะอย่างแรงทีนึง กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า หากท่านพ่อของข้าคิดทรยศแผ่นดิน เหตุใดไม่ทรยศให้เร็วกว่านี้ ต้องรอมาจนถึงป่านนี้ค่อยทรยศ ท่านย่า ข่าวลือที่ว่าท่านพ่อของข้าทรยศแผ่นดินนี้ ต้องมีคนจงใจทำให้มันเกิดขึ้นแน่ ฮูหยินผู้เฒ่าไปพยักหน้าด้วยความโศกเศร้ากล่าวว่า ไม่ว่าเรื่องนี้แท้จริงแล้วมีความลับอะไรที่บอกใครไม่ได้อยู่เบื้องหลังหรือไม่ แต่มันก็เปลี่ยนแปลงความจริง เรื่องที่ท่านพ่อของเจ้าหายตัวไปอย่างน่าประหลาด หลังจากที่กองทัพพ่ายแพ้มิได้ ตอนนี้ในราชสำนักมีคนไม่น้อยที่จับเรื่องนี้ไม่ปล่อย ซ้ำยังโยนความผิดทั้งหมดมาให้ท่านพ่อของเจ้า ฮูหยินผู้เฒ่าไปถอนหายใจยาวทีนึง กล่าวต่อว่า ซุนจงฮ่องเต้ในยามนี้มิได้เป็นซุนจงฮ่องเต้ที่ฉลาดปราดเปรื่องมีเมตตากรุณาดังเช่นแต่ก่อนนานแล้วฟังถึงตรงนี้เฮอปี้หลันเช็ดน้ำตากล่าวอย่างสุดแสนโศกเศร้าว่าคนล้มแล้วเหยียบซ้ำตระกูลไปในตอนนี้ไม่เพียงไม่มีฐานะกับความน่าเชื่อถือหลงเหลือแม้แต่น้อยกระทั่งบรรดาตระกูลใหญ่ที่เคยคบหากับตระกูลไปในอดีตบัดนี้พอเอ่ยถึงตระกูลไปขึ้นมาก็ตกใจกลัวพากันเดินหนีไปไม่มีใครยอมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเราสักคน น่าเสียดายที่อัครเสนาบดีลู่ถูกบังคับให้ลาออกจากราชการกลับไปอยู่บ้านเกิดตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนไม่เช่นนั้นด้วยมิตรภาพของเขากับท่านปู่ของเจ้าเกิดเรื่องเช่นนี้กับตระกูลไปอัครเสนาบดีลู่ต้องไม่นั่งดูอยู่เฉยๆเป็นแน่ฟังท่านย่ากับท่านน้าบอกเล่าสถานการณ์ในตอนนี้ของตระกูลไปคนละประโยคสองประโยคยามนี้ในสมองของไปรั่วเจิงกำลังพยายามคิดถึงโชคชะตาของตระกูลไปในชาติที่แล้วโดยละเอียดนางจดจำได้ชัดเจนตระกูลไปในชาติที่แล้วไม่เคยปรากฏเคราะห์ร้ายเช่นนี้แต่อย่างใดนึกถึงตอนนั้นที่ท่านย่ากับท่านน้าพานางกลับไปไหว้บรรพบุรุษที่ตำบลชีซีไม่เพียงประสบภัยน้ำท่วมยังถูกนักฆ่าที่หลิวอีเหนียงส่งมาฆ่าจนหมดไม่มีเหลือตลอดสิบปีที่นางต้องระหกระเหินไปทั่วล่าเมื่อชาติที่แล้วตระกูลไปก็ยังเป็นชนชั้นสูงของราชสำนักมาตลอดอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงดุจขุนเขาไม่มีวันล้มส่วนท่านพ่อของนางเมื่อครั้งที่ยกทัพไปตีศัตรูที่ชายแดนได้สร้างความดีความชอบแก่แคว้นต้าฉีไว้ไม่น้อยชายแดนกับเซิ่งซุยอยู่ห่างกันไกลตอนนั้นนางกับท่านพ่อต่างเป็นสองแม่ทัพใหญ่แยกกันยกทัพไปปักหลักประจำการอยู่กันคนละแห่งหนผลสุดท้ายตงอูกับเป่ยเย่ต้องปิดฉากลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถทั้งยอมลงนามในสัญญาอันไม่เสมอภาคกับแคว้นต้าฉีฉบับหนึ่งหลังจากที่ท่านพ่อกลับมายังเมืองหลวงพร้อมกับชัยชนะได้ไม่นานเท่าใดก็ถูกเจ้าจริงที่ขึ้นดำรงตำแหน่งฮ่องเต้ช่วงชิงอำนาจทหารไปกลายมาเป็นท่านโหที่มีเพียงตำแหน่งแต่ไร้อำนาจอยู่ที่เมืองหลวงนับแต่นั้นนึกไม่ถึงหลังจากนางเกิดใหม่ในชาตินี้โชคชะตาที่เดิมทีเป็นของไปเจิ้งเจียกลับพลิกผันเป็นเช่นนี้อย่างเงียบๆเสียได้แท้จริงแล้วมีส่วนไหนหรือที่ผิดพลาดไป เจิงเอ๋อ ย่าเรียกเจ้ากลับมาอย่างรีบร้อนเช่นนี้ เพราะอยากให้เจ้าเข้าวังไปขอร้องเว่ยฮองเฮา ดูว่าพระนางสามารถช่วยเหลือได้หรือไม่ ไม่ว่าจะพูดอย่างไร บ้านเดิมของเว่ยฮองเฮาก็เป็นตระกูลที่จงรักภักดี ยอมพลีชีพเพื่อบ้านเมือง ตอนนั้นเจ้าเคยช่วยเหลือองค์ชายเก้าให้ทรงรอดพ้นจากความผิดต่อหน้าบรรดาขุนนางทั้งหลาย ขอเพียงเว่ยฮองเฮาทรงยอมยื่นพระหัตถ์ช่วยเหลือ ไม่แน่ว่า ท่านย่า หากข้าเดาไม่ผิด เว่ยฮองเฮาที่สูงศักดิ์เป็นถึงมารดาแห่งแผ่นดิน เกรงว่าตอนนี้พระนางคงรักษาพระองค์เองได้ยากแล้ว ถึงแม้ช่วงสองสามเดือนนี้ไปลั่วเจิงไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง แต่ตามที่นางคาดการณ์เว่ยฮองเฮาที่ทรงได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ในตอนนั้น ด้วยพระสิริโฉมที่โรยรา ฮ่องเต้ทรงเลอะเลือน ฐานะของพระนางในวังหลวงจึงด้อยค่าลงทุกวัน ส่วนซุ่นจงฮ่องเต้ที่ทรงถูกขุนนางกังฉินปิดพระเนตรพระกัน ได้สูญเสียพระสติปัญญาในวันวานไปนานแล้ว ด้วยการควบคุมของโอสถ หากขุนนางกังฉินเหล่านั้นไม่ครั่นครามที่เจ้าจิ่งคุมอำนาจทหารหลายสิบหมื่นอยู่ในมือ จึงไม่กล้าทำอะไรเว่ยฮองเฮาในตอนนี้ สตรีที่ถูกพระสวามีทอดทิ้งไม่ดูแลเช่นพระนางนั้น ก็ใช่ว่าจะโชคดีมีพระชนชีพมาจนถึงตอนนี้ได้ คำพูดของไปรั่วเจิงประโยคนี้ นับว่าตัดความหวังสุดท้ายของฮูหยินผู้เฒ่าไปลงอย่างสิ้นเชิง ความจริงในใจของฮูหยินผู้เฒ่าก็เข้าใจดี เว่ยฮองเฮาในวันนี้ทรงสูญเสียอำนาจเช่นในอดีตไปแล้ว ช่วงสองสามปีนี้ซุ่นจงฮ่องเต้ทรงรับหญิงงามจำนวนไม่น้อยเข้าวังหลังของพระองค์อย่างต่อเนื่อง หญิงงามเหล่านั้นรูปโฉมล้ำเลิศ สติปัญญาสูงส่ง เล่ห์เหลี่ยมล้ำลึก ประจบเอาใจฮ่องเต้ชราที่ทรงมีพระชนมายุกว่าครึ่งร้อย จนหน้ามืดตามัวไม่รู้ทิศทาง ซุ่นจงฮ่องเต้ที่ทรงเป็นเช่นนี้ จะยังเห็นเว่ยฮองเฮาอยู่ในสายพระเนตรได้อย่างไร หากองค์ชายเก้ายังประทับอยู่ที่เมืองหลวง สถานการณ์เช่นนี้อาจได้รับการเปลี่ยนแปลงบ้าง น่าเสียดายที่องค์ชายเจ้าจริงที่ต้องแบกรับหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ไม่อาจปลีกพระองค์มาสะสางเรื่องจุกจิกหยุมหยิมพวกนี้ได้ และบรรดาขุนนางกังฉินที่ไม่หวั่นเกรง เพราะมีที่พึ่งพิงเหล่านั้น ตอนนี้ก็วางเส้นสายในราชสำนักไว้เป็นชั้นๆแล้ว สามารถพูดได้ว่าทั่วทั้งราชสำนักมีแต่ความโกลาหล อย่าว่าแต่ตอนนี้ไม่มีใครยอมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตระกูลไปเลย ต่อให้มีคนกล้าเป็นผู้ออกหน้าในเรื่องนี้ ผลลัพธ์ไม่ต้องคิดก็รู้ ต้องมีจุดจบที่ไม่ดีเป็นแน่ ขณะที่คนทั้งครอบครัวของฮูหยินผู้เฒ่าไปกำลังตกอยู่ในความกลัดกลุ้มก็มีข่าวคราวที่น่าตะลึงยิ่งกว่าทำให้คนทั้งตระกูลไปตกอยู่ในภาวะคับขันอีกครั้งนับตั้งแต่ตระกูลเซินถอนมั่นตระกูลไปอย่างเป็นทางการสองตระกูลที่เดิมทียังมีมิตรภาพต่อกันนับว่ากลายเป็นศัตรูโดยสมบูรณ์ไม่ได้ไปมาหาสู่กันอีกห้าปีมานี้ตระกูลเซินรักษาท่าทีอย่างระมัดระวังรอบคอบมาโดยตลอดอ่อนน้อมถ่อมตนทำสิ่งใดก็ประมาณตนไม่เป็นฝ่ายไปล่วงเกินใครและไม่เป็นฝ่ายเอนเอียงไปช่วยใครสามารถพูดได้ว่าหลังจากราชสำนักของแคว้นต้าฉีผ่านการเปลี่ยนแปลงในช่วงห้าปีที่ผ่านมานี้ก็ค่อยๆแบ่งแยกออกเป็นสามฝ่ายใหญ่ฝ่ายที่หนึ่งคือขุนนางกังฉินที่ชอบประจบสอพอฮ่องเต้เหล่านั้นแม้ในมือของพวกเขาจะพอมีอำนาจอยู่บ้างแต่มิได้ใหญ่โตถึงขั้นปิดฟ้าด้วยฝ่ามือได้ฝ่ายที่สองคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นบรรดาลูกศิษย์ของอัครเสนาบดีลู่เคารพในตัวของอัครเสนาบดีลู่เป็นอย่างยิ่งน่าเสียดายอำนาจที่พวกเขามีอยู่ในมือนั้นน้อยนิดเกินไปแม้อยากพลิกสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนปัญญาอ่อนที่คิดเพ้อฝันเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงเหตุที่ขุนนางใหญ่ฝ่ายนี้ยังยอมทนรับแรงกดดันอยู่ในราชสำนักต่อไปด้วยเพราะกำลังรอคอยวันหนึ่งเมื่อซุนจงฮ่องเต้สวรรคตฮ่องเต้พระองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์พวกเขาก็จะได้พบกับแสงสว่างอีกครั้งเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่บรรดาขุนนางตงฉินที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีจนตายเหล่านั้น ส่วนฝ่ายที่สามคือกลุ่มคนอย่างตระกูลเซินจวนกัวกงพวกเขารักษาท่าทีเป็นกลางไม่ล่วงเกินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคนที่อยู่ในฝ่ายนี้ประเมินเวลาและสถานการณ์เก่งนักภายภาคหน้าไม่ว่าคนของฝ่ายใดคว้าชัยชนะในตอนสุดท้ายพวกเขาก็จะได้ครอบครองตำแหน่งที่ดีทันทีทั้งไม่ต้องห่วงว่าจะมีภัยมาถึงตัวอีกด้วยเดิมทีนึกว่าตระกูลเซินจะรักษาจุดยืนเป็นกลางจวบจนฮ่องเต้พระองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์นึกไม่ถึงว่าในขณะที่ไปเจิ้งเจียถูกคนกล่าวหาว่าเป็นโจรทรยศแผ่นดินจู่ๆเซินเทียนเว่ยเจ้าบ้านตระกูลเซินก็พานักพรตที่เรียกตนเองว่าหมอดูเทวดาผู้หนึ่งมายังเบื้องหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทนักพรตผู้นั้นกล่าววาจาใหญ่โตเกินจริงต่อหน้าพระพักตร์ว่า เหตุที่ตงอูกับเป่ยเย่ร่วมมือกันรับมือกับต้าฉีของพวกเราได้เป็นเพราะจวนโหในเมืองหลวงที่ตระกูลไปพำนักอยู่หลังนี้คือตำแหน่งชีพจรมังกรตามหลักฮวงจุ้ยบัดนี้ตำแหน่งชีพจรมังกรถูกปกคลุมด้วยความอัปมงคลของตระกูลไปส่งผลให้ราชสำนักเกิดการกบฏชักนำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงหากไม่รีบไล่คนตระกูลไปออกจากจวนโหโดยเร็วที่สุดจะเกิดเพศภัยครั้งใหญ่ในใต้ล่าถึงตอนนั้นแคว้นต้าฉีอาจประสบกับหายนะถึงขั้นสิ้นแผ่นดินแม้นักพรตผู้นี้จะกล่าววาจาใหญ่โตอีกทั้งไม่มีจุดไหนที่น่าเชื่อถือแม้สักนิดซุนจงฮ่องเต้ก็ยังมีพระประสงค์ขับไล่คนในจวนตระกูลไปจึงร่างราชโองการขึ้นมาฉบับหนึ่งทันทีสั่งให้คนทั้งตระกูลไปรีบย้ายออกจากจวนโหโดยเร็วที่สุดคืนคฤหาสน์หลังนี้แก่ราชวงศ์ซุนจงฮ่องเต้เลอะเลือนส่วนเลอะเลือนแต่กลับมิได้เลอะเลือนถึงขั้นเสียสติมีคนไม่น้อยบอกว่าไปเจิ้งเจียคือขุนนางทรยศแคว้นต้าฉีแอบร่วมมือกับแคว้นศัตรูลับหลังแต่จนใจที่หลักฐานไม่ครบถ้วนกอบกับตอนนี้ไปเจิ้งเจียหายสาบสูญต่อให้ซุนจงฮ่องเต้มีพระประสงค์ลงโทษเพียงใดแต่การริบทรัพย์สั่งตัดคอคนตระกูลไปทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานพระองค์ก็ยังรู้สึกว่าเป็นการกระทำที่ออกจะไร้เหตุผลไปบ้างอีกประการทอดตามองไปตระกูลไปตั้งแต่เบื้องบนจนถึงเบื้องล่างก็มีแต่เด็กและสตรีซุนจงฮ่องเต้ยังมิได้ทรงไร้ยางอายถึงขั้นกระทั่งสตรีไม่กี่คนและเด็กที่เพิ่งหัดพูดก็ยังไม่ยอมละเว้นในเมื่อนักพรตบอกว่าจวนเซียวหยวนโหเป็นที่ตั้งของชีพจรมังกรขอเพียงไล่คนตระกูลไปออกไปคืนจวนโหให้ราชวงศ์ราชสำนักก็จะไม่ทำอะไรกับตระกูลไปอีกหลังจากมีราชโองการนี้ลงมาดูผิวเผินคือฝ่าบาททรงมีพระเมตตาไว้ชีวิตคนทั้งตระกูลไปแต่สำหรับฮูหยินผู้เฒ่าไปมันเจ็บปวดยิ่งกว่าฆ่านางให้ตายเสียอีกนึกถึงตระกูลไปของนางที่จงรักภักดีต่อราชสำนักมาหลายยุคหลายสมัยสร้างคุณงามความดีไว้มากมายผลสุดท้ายตระกูลไปอันใหญ่โตกลับตกอยู่ในสภาพที่ทั้งน่าเศร้าทั้งน่าใจหายเช่นนี้ในใจของฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่ยินยอมอย่างยิ่งร้องตะโกนว่าจะเข้าวังไปพูดกับฝ่าบาทให้จงได้แต่กลับถูกไปลั่วเจิงผู้ฉลาดเฉลียวห้ามไว้ทันท่วงที ท่านย่า ท่านใจเย็นก่อนดีที่สุด อย่าว่าแต่ท่านไม่มีทางได้เข้าเฝ้าฝ่าบาท ต่อให้ท่านย่าได้เข้าเฝ้าจริง พระองค์ก็ไม่มีทางเปลี่ยนพระทัย เพราะคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคของท่านย่าเป็นแน่ หูหยินผู้เฒ่าไปโมโห จนหน้าซีดไปหมด มือจับไม้เท้ากระแทกพื้นแรงๆสองครั้ง ปากยังก่นด่ายกใหญ่ว่า สวรรค์ช่างไม่มีตาเสียจริง บุตรชายข้าเป็นหรือตายก็ยังไม่รู้ วันนี้คฤหาสน์ตระกูลไปยังถูกพวกคนชั่วนั่นช่วงชิงไปอีก เมื่อสองตาข้าปิดลง สองเท้าข้าชี้ฟ้า ไปพบสามีของข้า ข้าจะชี้แจงเรื่องทั้งหมดแก่เขาอย่างไรเล่า เฮอปีหลันที่ไร้ซึ่งความคิดเห็นใดโดยสิ้นเชิง ทำได้เพียงกอดบุตรชาย ร้องห่มร้องไห้จนเสียงแหบพร่า ข่าวที่สามีหายตัวไป ก็กระทบกระเทือนจิตใจของนาง จนใจแทบขาดอยู่แล้ว นึกไม่ถึงว่าไม่กี่วันต่อมา ฝ่าบาทยังทรงตัดเส้นทางอยู่รอดทุกทางของตระกูลไปอีก หลังจากถูกไล่ออกจากจวนตระกูลไปแล้ว พวกนางยังจะไปที่ใดได้เล่า พวกนางที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว สามารถทนต่อความทุกข์ยากลำบาก ระเหเร่ร่อนได้ แต่ลูกน้อยที่มีอายุเพียงห้าขวบ ในอ้อมกอดของนางตอนนี้เล่า ไปเจียอี้ตัวน้อยที่น่าสงสาร พอเกิดมา บิดาของเขาได้เห็นหน้าเพียงครั้งเดียว ก็ต้องรีบเดินทางกลับสนามรบเสียแล้ว บัดนี้เด็กน้อยที่ยังไม่รู้เดียงสา ต้องมาลำบากรับกรรมไปกับคนในครอบครัวด้วย หากรู้แต่แรกเช่นนี้ ตอนนั้นยายนางต้องลำบากคลอดเขาออกมา คลอดเขาออกมาแล้วกลับปกป้องเขาไม่ได้ นี่คือเรื่องที่เจ็บปวดและโหดร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ สำหรับมารดาคนหนึ่ง อย่างไม่ต้องสงสัย เห็นท่านย่ากับท่านน้า พากันร้องห่มร้องไห้ ไปลั่วเจิงที่อายุแค่สิบหกปี ทำได้เพียงแบกรับหน้าที่สำคัญ ในการดูแลคนทั้งครอบครัวเอาไว้บนบ่า เป็นการชั่วคราว นางให้พ่อบ้านสีเรียกคนใช้ในบ้านมารวมตัวกัน บอกพวกเขาว่าตอนนี้ตระกูลไปกำลังประสบเคราะห์กรรม ราชสำนักประสงค์จะริบคฤหาสน์ของจวนไปกลับคืน ส่วนพวกเขาที่เคยทำงานในจวนเหล่านี้ หากยินยอมอยู่ต่อ นางจะพยายามรักษาชามข้าวของพวกเขาเอาไว้ ให้ได้มากที่สุด หากไม่อยากอยู่ต่อ ให้ไปรับเงินห้าสิบตำลึงที่ห้องบัญชี สัญญาขายตัวที่เคยลงนามไว้ ก็จะยุติลงทันที แม้ว่าหลายปีมานี้ หูหยินผู้เฒ่าไปจะดีต่อพวกเขาไม่น้อย แต่สัจธรรมที่ว่าต้นไม้ล้มฝูงลิงกระเจิง ใครๆต่างก็เข้าใจ บัดนี้เซียวหยวนโหถูกสาดโคลนว่าทำผิดฐานเป็นโจรทรยศแผ่นดินไม่ต้องสนว่าโทษฐานนี้สุดท้ายแล้วเป็นจริงหรือไม่ตระกูลไปก็ไม่มีทางรักษาชื่อเสียงกับเกียรติยศที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ไว้ได้อีกต่อไปแล้วคนรับใช้ในบ้านที่พอมีสมองสักหน่อยต่างก็รู้ดีหากอยู่กับฮูหยินผู้เฒ่าต่อไปไม่เพียงเป็นการตัดหนทางรอดของตนเท่านั้นภายภาคหน้าหากราชสำนักกระทำอะไรที่เป็นภัยต่อตระกูลไปพวกเขาเหล่านี้ก็คงรับรองได้ยากว่าจะไม่ติดร่างแหไปด้วยนอกจากหมิงเย่กับจูเหลียนท่านหมอลีและสาวใช้ข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าไปอีกสองคนแล้วคนรับใช้ที่เหลือล้วนเลือกอย่างหลังไปยังห้องบัญชีรับเงินห้าสิบตำลึงหิ้วยามสัมภาระหันหลังจากไปทันทีเดิมทีพ่อบ้านสีอยากอยู่ต่ออย่างไรหลายปีมานี้หูหยินผู้เฒ่าก็ดีต่อเขามากมีบุญคุณกับพวกเขาตระกูลสีไม่น้อยทว่าบุตรชายกับลูกสะใภ้ของพ่อบ้านสีลงหลักปักฐานที่เมืองหลวงหากเขาไปกับฮูหยินผู้เฒ่าไปทางฝ่ายบุตรชายกับลูกสะใภ้ก็คงไม่สบายใจสุดท้ายจึงเลือกรับเงินแล้วจากไปเช่นเดียวกับคนอื่นส่วนเผาซื่อไฮรากฐานของเขาอยู่ที่เมืองหลวงเมื่อไม่นานมานี้เขากับสาวใช้คนหนึ่งในจวนได้ร่วมหอลงโรงกันด้วยการชักนำของฮูหยินผู้เฒ่าวันนี้พวกเขามีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วย่อมไม่มีความจำเป็นที่ต้องติดตามไปใช้ชีวิตลุ่มๆดอนๆกับฮูหยินผู้เฒ่าไปอีกต่อไป ไปลั่วเจิงไม่ถือโทษที่พวกเขาไร้เยื่อใยแต่ละคนล้วนมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเองยิ่งไปกว่านั้นด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ของตระกูลไปก็ไม่อาจรับรองชีวิตของพวกเขาในภายภาคหน้าได้อีกต่อไปแทนที่จะอยู่ที่นี่เพื่อรักษาความจงรักภักดีที่ไม่มีอยู่จริงมิสู้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางเพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าทางไปลั่วเจิงเพิ่งไล่คนรับใช้ในบ้านไปราชสำนักก็ส่งคนกลุ่มหนึ่งมายึดบ้านด้วยเสียงดังโวยวายหูหยินผู้เฒ่าไปกับเฮ่อปี้หลันที่จมจ่อมอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจในที่สุดก็ยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่าต่อให้พวกนางร้องไห้จนน้ำตาเหือดหายลำคอแหบแห้งก็เปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้แทนที่จะอยู่ที่นี่ให้เป็นที่สมเพชเวทนาต่อไป ไม่สู้ยอมรับความจริงให้เร็วหน่อย อีกทั้งเป็นการหลีกเลี่ยงมิให้ถูกคนรอบข้างที่พบเห็นหัวเราะเยาะหยันด้วยไปลั่วเจิงมองการไกลยิ่ง นางนำสิ่งของมีค่าในบ้านไปจำนำแลกเป็นตั๋วเงินเตรียมไว้ล่วงหน้า ขอเพียงมีเงินอยู่ในมือ ต่อให้ไม่มีบ้านอยู่ ทั้งนายและบ่าวก็ยังไม่ลำบาก ถึงขั้นต้องแบกท้องหิวนอนกลางดินกินกลางทราย เมื่อเห็นว่าอยู่ในเมืองหลวงต่อไปไม่ได้แล้ว คนทั้งหมดจึงหารือกันเป็นการส่วนตัว ตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่ที่ตำบลชีซี ซึ่งเป็นบ้านบรรพบุรุษตระกูลไป โชคดีที่ตระกูลไปยังมีบ้านกับที่ดินอยู่ที่นั่น ต่อให้คฤหาสน์ในเมืองหลวงถูกราชสำนักยึดไป แต่ก็ยังไม่ได้ลำบากถึงขั้นไม่มีที่ไป รัชสมัยซุ่นจง ปีที่สามสิบสองเดือนเก้า วันที่สิบหก หูหยินผู้เฒ่าไปที่ถูกบีบบังคับให้จำยอมได้พาเฮ่อปี้หลานลูกสะใภ้ไปลั่วเจิงหลานสาวไปเจียอี้หลานชายและสาวใช้ผู้ภักดีสี่คนกับท่านหมอลีเดินทางสู่ตำบลชีซีด้วยความโศกเศร้าระทมทุกข์ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ